ผมอยากได้กระเป๋าเป้ขับมอเตอร์ไซค์ที่สามารถกันฝนได้กันฝนแบบกันฝนตกหนักนะ ใส่ของเยอะได้ใส่ขวดน้ำได้สามารถใส่ไม้เดินป่าได้มีไหมพี่
พี่ว่ากระเป๋าใบเดียวมันจะทำให้พี่ได้เหรอ
ใช่ผมก็เลยมาถามพี่นี่ไง
มันทำให้พี่ได้
เอ้า
นี่รุ่นนี้กระเป๋ากันน้ำกระเป๋ากันน้ำที่พี่อยากได้ใส่ของเยอะได้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ใส่ขวดน้ำได้ใส่ไม้เดินป่าได้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มีสายล็อกเอวให้พี่ได้
ไอ้อันนี้เลย
นี่กันน้ำเลย
ผมเป็นสายแคมปิ้งชอบขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ชอบเดินป่าด้วยอุ้ยตัวนี้จบเลยเหรอ
โอ้โห จบครับผมอันนี้ตัวเนี้ยจบเดียวนี่
สายลุย
ผมเปิดข้างในให้พี่ดูนี่ตัวล็อกเป็นแม่เหล็กนี่ปลดง่ายๆ
เออมันกันน้ำได้จริงเปล่า อ๋อ
นี่เป็นไง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ดูช่องด้านในครับผมกว้างๆเลยอ่ะไม่เชื่อพี่ลองเอามือล้วงเข้าไปดู
อ่ะฮะ มือโอ้โห
ยาวกว่าแขนพี่อ่ะเนี่ยเก็บของได้เยอะกันน้ำได้จริง
โอ้โห โอ้โห
ทุกอย่างที่พี่ต้องการอยู่ให้ในใบนี้หมดเลย
เจ๋งว่ะแล้วมีที่ใส่ของเยอะป่ะเนี่ยพี่
นี่ ใส่ของเยอะครับผมซิปด้านหน้าก็มีใส่ของได้
อ๋อชิปด้านหน้าก็มี
ใส่ของได้นี่ข้างในก็มีซิปนี่
เจ๋งแล้วขับมอไซค์แรงๆเนี่ยมันจะปลิวไหมพี่
โอ้โหพี่สะพายได้เลยเขามีเข็มขัดตรงนี้ล็อกให้
ไหน
เข็มขัดนี่เขาล็อกหน้าอกให้พี่ได้นี่เห็นไหมนี่เข็มขัดนี่
เออ
พี่ใส่ได้เลยความเร็ว299นี่ผมบอกเลยเอาไม่อยู่
เอ ออย่างนี้แหละ
ได้เลย
อย่างนี้แหละที่ผมอยากได้เพราะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงนี้มันชอบลุยลุยลงไปข้างหลังไง
นี่ จัดได้เลยเต็มที่เลยพี่ใบนี้
อยากได้ทำไงครับพี่
ทำให้พี่ได้ดูตะกร้าได้เลยครับผม